คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดนะคะ ดับเบิลยู เอ็ม อี ที่น้องลิซ่าเซ็นสัญญา ให้เขาดูแลเรื่องงานแสดงของน้องลิซ่านะคะ เขาได้มีการอัปเดตรายชื่อของศิลปินล่ะค่ะทุกคนสำหรับที่ได้เข้าชิงนะคะในงาน Golden Globes หรือว่าลูกโลกทองคำนะคะ ซึ่งจะจัดก็คือ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะ ถ้าน้องลิซ่าที่เข้าร่วมนี่ก็คงจะแจ่มมากๆเลยนะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีการแสดงความยินดีนั่นเองนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีรายชื่อน้องลิซ่าด้วยนะเลิศมากถ้าหากว่าน้องลิซ่าได้ไปคงจะเป็นอะไรที่ได้หวีดกันอย่างซ้ำๆใช่ไหมคะและล่าสุดน่ารักมากมายนะคะ คุณเป้ยปานวาดค่ะ ศิลปินนักแสดงไทยของเราได้ใส่เสื้อ merch Alter Ego ของน้องลิซ่าน่ารักมากมาย แม่ใส่แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ใส่แล้วก็รู้สึกแบบความเรสทรงเรซซิ่งอะไรแบบนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็ย้ำอีกครั้งค่ะเกี่ยวกับ merch สินค้าของน้องลิซ่านะคะ Holiday Collection เพื่อนๆก็สามารถจัดได้เลยนะ ล่าสุดน้องลิซ่าก็มาลงแล้วลงแล้วลงอีก restock บ่อยนะคะ รอบนี้มี restock กันด้วยเพราะว่าขายดีอะค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่าน้องลิซ่าน่าจะไปจัดการเกี่ยวกับบริษัทนะคะ อยู่ที่สิงคโปร์ใช่ไหมแล้วก็มีฐานผลิตอยู่ที่นั่นนะคะ เชื่อว่าน่าจะมีเต็มความต้องการของทุกคนได้เลยนะคะ ไม่น่าจะขาดตกบกพร่องละ อันนี้แม่ๆก็จัดได้เลยนะ ก็ประชาสัมพันธ์ค่ะ <laughs> ราคาแจ็คเก็ตลิซ่าคือแบบป้านลูกสาว แต่ว่าสวยจริงๆนะคะทุกคนเป็นลาย Limited Edition นะคะ จากLALISAคนนี้เองในล่าสุดค่ะทาง วาย จี นะคะ ก็ได้ปล่อยคลิปโมเมนต์ Deadline World Tour in Bangkok Behind the Scene น่ารักมากมายฝากไปชมกันด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ใส่เพลงLALISAมาเลยจ้า มีการถ่ายวิวบรรยากาศของกรุงเทพมหานครมานะคะเรียกได้ว่าเลิศฉ่ำมาก ซึ่งสาวๆก็มีการกินโรตีสายไหมด้วยนะคะ ที่ไทยคือสนุกมากๆ พี่ๆไทยมาหา BLACKPINK เยอะมากๆเลยค่ะ พี่เจนนี่นะคะก็ enjoy กับโรตีสายไหมขั้นสุดนะ น่ารักมาก ซึ่งพี่เจนนี่ก็บอกว่าอันนี้ที่ลิซ่าชอบกินบ่อยๆโรตีสายไหมฉันทำให้นะใส่เยอะๆเลยดีไหมพี่อีกคนนึงก็บอกว่าผสมสีขาวด้วยนะคะ พี่เจนนี่ก็บอกนี่ไม่ใช่ผมเชยองหรอหัวเราะกันใหญ่ค่ะจังหวะหยิบสายไหมสีขาวพี่เจนนี่ก็บอกนี่ไม่ใช่ผมเชยองหรอจะรั่วนะคะเนี่ยเอ็นดูมากนี่ค่ะประเทศบ้านเกิดนะคะน้องลิซ่าก็ enjoy มากเลย มีความสุขมากนะคะกับแก้ว custom จากแบรนด์แอนโคนิยะค่ะและน้องลิซ่าก็เชียร์ HYBE ตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นเวทีอีกนะ What's up Bangkok ไปตั้งแต่ไกลเลยค่ะลูกสาว วันนี้ฉ่ำๆแต่งหน้าเลิศมาก และน้องลิซ่าก็พูดไทยนะคะ ในคลิปวิดีโอค่ะน้องก็บอกว่าได้กลับมาแสดงที่ไทยอีกครั้งหลังจากไม่ได้มานานมากแบบนี้ ตอนที่ยินว่า BLACKPINK จะได้มาแสดงที่ไทยกันเราทุกคนตื่นเต้นและก็ดีใจกันมากเลยค่ะ เยี่ยมสุดๆไปเลย เพราะว่าเป็นเพราะ energy ที่ดีมากๆของพี่ๆ Blink ไทยที่ทำให้พวกเรารู้สึก happy ตอนเล่นคอนค่ะ ขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะ น่ารักมาก พี่เจนนี่พูดภาษาไทยกับน้องลิซ่าใหญ่เลยค่ะ เจนนี่บอกน่ารักจังลิซ่าก็บอก thank you ฮะจังหวะชุลมุนเหรอเจนนี่ก็บอกคิดถึงนะลิซ่าก็บอกคิดถึงนะท่องได้หมดแล้วเหรอคะเจนนี่บอกว่าแต่มีบางอย่างที่ยากนะรอเดี๋ยวนะเจนนี่ก็บอกว่าสวยมากค่ะลิซ่าก็บอกสวยมากค่ะย้ำว่าที่พี่พูดถูกค่ะพี่เจนคือตั้งใจเสิร์ฟ moment ให้แม่ๆแฟนคลับหนักมาก แล้วก็วันนั้นนะคะบนเวทีก็มีแต่LALISAทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ พี่เจนนี่น้องลิซ่าและลิสากันขั้นสุดแม้กระทั่งเพลงประกอบนะคะรอบนี้ยังเป็นLALISAก็ต้องยอมเขาละค่ะอะอย่างไรก็ฝากไปชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปโมเมนต์ที่ประเทศไทย